โอเค fisch มาอัปเดตมันแล้ว มันเพิ่มเบ็ด ที่เคยอยู่ในโลก2มาให้เราซื้อในนี้ได้ แล้วก็จะเพิ่มร้านขายกล่องสุ่ม skin มาด้วย ไม่ใช่เพิ่มที่มันเอากลับมา มีเบ็ดอันนึงอยู่ในนี้ นี่ไง ราคา 12,000 เบ็ดกบ แต่เหมือนเดิมอะ มันยากเกิน เข้ามาแล้วก็เดิน ทำตรงนี้ที่มันเคยปล่อยว่างเอาไว้ ก็จะมี เบ็ดนี่อยู่ ที่ตอนยังมีโลก2ไอเบ็ดนี้ก็เคยเป็นเมตาอยู่นะ เนียนเชียว คือ นี่เบ็ดนี่เรามีหรือเปล่า skin ใช่เรามี กินจากการใส่โค้ด อัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรมากแค่เพิ่มเบ็ด เก่าๆที่เคยอยู่ในโลก2มาให้เรา เฉย แล้วก็พวกไอเทมใหม่ใน black market ก็ไอเทมไร้สาระเหมือนเดิม นี่ไงเบ็ดกลาง เบ็ดวินเทอร์อยู่นี่ ไป ที่ ไฟรถอยู่ที่เกาะ แคทวี โอเคเพิ่ม progress speed ตอนอยู่กลางคืน โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ สั้นๆ พาไปซื้อเบ็ดใหม่เฉยๆ ไม่ได้มีอะไร เพราะอัปเดตนี้มันก็ไม่ได้มีเกาะใหม่อะไรเข้ามา หรือเบ็ดใหม่ให้เราทำ ก็ไว้เจออัปเดตหน้าเลยแล้วกัน